พี่พันธ์ นะลูกพี่ผมเนี่ยเขา สั่งงานมานะว่าให้ผมเนี่ยจัดเซตนะฮะก็คือ 3 คันเนี้ยเดิมๆเลยรถเนี่ยไม่ได้ผ่านการแต่งซิ่งมานะถ้าจะแต่งก็ คุณไปแต่งกันเอาเองนะครับต้องลำบากที่บ้านถ้าจะซื้อนะซึ่งตอนนี้ ราคาเขาไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ ผมก็อยากจะให้คุณเนี่ย ได้ลองมาเติมเต็มความฝันของคุณ นะครับ สวัสดีครับผมดอสครับจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผมก็วันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์นะฮะบางคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วว่า มีบางคันเนี่ยนะครับเราเคยถ่ายไว้แล้วนะฮะแต่ตอนนี้พี่พันธ์ นะลูกพี่ผมเนี่ยเขา สั่งงานมานะฮะว่าให้ผมเนี่ยจัดเซตนะฮะก็คือ 3 คันเนี่ยขาย 250,000 พอนะฮะก็คือเอาไปเลย 3 คัน 250,000 นะครับไม่ว่าจะเป็น Accord ที่มาใหม่นะคันนี้เนี่ยมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับก็ อันนี้ครับ Nissan CEFIRO นะคุณก็รู้อยู่แล้วแล้วก็ VOLVO นะก็คือทั้ง 3 คันเนี่ย เอาไปใช้งานได้ปกติเลยนะฮะบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะฮะว่าคันไหนเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกรอบนะครับก็คุ้มมากนะเหมาะสำหรับอะไรรู้ไหมเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอารถไปใช้งานนะครับเหมาะสำหรับคนที่เดินทางต่างจังหวัด นะฮะคุณอย่ามองว่าเฮ้ย รถปี 95 และ Accord จะใช้งานได้เหรอคุณต้องมาดูตัวจริงนะแล้วก็สำหรับใครที่ กำลังมองหารถสักคันนะครับอาจจะ ให้ภรรยาหรือว่าให้กับตัวคุณเองเนี่ย ไปไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย แต่ว่างบเราน้อยผมก็อยากให้ลองดู 3 คันนี้นะครับ เพราะว่าพร้อมใช้งานทั้งเกียร์เครื่องช่วงล่างนะฮะแล้วยิ่งถ้าพวกคุณเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยผมอยากจะมีรถแต่งสักคันแต่ว่า งบผมเนี่ยไม่ถึงนะฮะงบผมน้อยเนี่ย แต่ผมอยากได้รถยุค 90 นะครับรถที่สมัยก่อนเป็นที่นิยมก็ได้ นะฮะ ก็ลองดู Accord เอานะครับปะเรามาดูกันเลย ก็นี่นะครับ สภาพนะอันนี้เป็นสีเขียว เดิมๆของเขาเลยนะสภาพด้านในเนี่ยเบาะเดิมๆเลยรถเนี่ยไม่ได้ผ่านการแต่งซิ่งมานะถ้าจะแต่งก็ คุณไปแต่งกันเอาเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในนิดนึง ภายในเนี่ยเบาะนะครับแผงประตูเนี่ยพวงมาลัยคอนโซลหน้าเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับ ขนาดผ่านมาหลายปีเนี่ยพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะ ช่องแอร์อะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ
Okay.
ก็สำหรับคันนี้ทุกคนมันเป็นอย่างนี้ ใครที่ต้องการที่จะ เอาไปให้ลูกขับไปมหาลัยเนี่ยก็ได้ นะฮะเพราะอะไหล่การดูแลต่างๆเนี่ยง่ายเลยแล้วก็ถ้าคุณไม่มีเวลาก็เหมือนเดิมมาหาทางผมเอานะครับมาดูเบาะด้านหลังกัน ด้านหลังเบาะก็นี่นะครับสภาพแบบนี้ นะเบาะเนี่ยเป็นสเปคเดิมๆของเขาเลยนะครับ ล้อก็เป็นล้อเดิมๆนะฮะ จะมีฝาเนี่ยที่หายไปนะครับฝาหายไป แล้วก็กับด้านนี้ Cefiro นะฮะอันนี้เนี่ยลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์แล้วจัดไม่ผ่าน นะครับ VOLVO ที่ เปลี่ยนหัวใจเป็นของญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างใครที่มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอาจจะมีเงินไม่มากเนี่ยครับ แล้วต้องการจะซื้อสดเนี่ย ทั้ง3คันนี้สามารถซื้อสดได้โดยที่ผม ไม่เครียดนะฮะเพราะว่าไม่ใช่รถที่จดแบบบริษัทนะครับเป็นรถบุคคลนะครับหมดเลยนะครับทำให้ผมไม่ต้องมาซีเรียสเรื่องแวตเรื่องอะไรที่ผมจะต้องจ่ายนะฮะก็ใครสนใจก็มาได้แต่ถามว่าคันไหนจัดไฟแนนซ์ได้ก็อย่างที่เคยบอก Cefiro นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณมองหาความ luxury ความเป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่งก็อย่างที่ผมเคยพูดไปก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ Nissan Cefiro หรือไม่ก็ VOLVO นะครับแต่ VOLVO เนี่ยจะไปทางด้านกึ่งรถคลาสสิกรถที่ควรค่าแก่การเก็บนะครับแล้วก็หลายคนก็รู้ว่า body เขาแข็งแรง ผมก็ยังรู้สึกว่าอาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่นะควรจะเอาไปใช้งานมากกว่าให้คุณได้เสพ ความสุขในการขับนะเสพอะไรหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ส่วน Accord เนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ย ผมก็รู้นะว่ามันสิ้นเปลืองแต่ว่าถ้าเราได้ใส่ล้อแม็กสักชุดหนึ่ง แล้วกดลงมาสักนิดนึงนะฮะคุณอาจจะเดินท่อหน่อยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่โคตรสนุกเลยนะครับเพราะว่า ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ายังมีเสน่ห์อยู่สำหรับ Honda Accord ตัวนี้นะครับคุณอาจจะชอบสไตล์ VIP ผมก็จะแนะนำ Nissan Cefiro นะครับ แล้วก็เรามาพูดเรื่อง แต่ละคันกันดีกว่านะกับวัยแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ อาจจะเกษียณกำลังมองหารถไว้ใช้สักคันหนึ่งเนี่ย นะผมก็ขอแนะนำ2คันนี้นะครับ แต่สำหรับเด็กๆนะฮะหรือว่าอาจจะวัยผมหรือว่า วัยรุ่นพี่ผมหน่อยนะอาจจะแบบว่าประมาณ40หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนเนี่ยสมัยก่อนตอน Accord ตัวนี้ออกมาใหม่ๆเราอาจจะไม่มีปัจจัยมากพอในการซื้อหรือว่า อาจจะต้องลำบากที่บ้านถ้าจะซื้อนะซึ่งตอนนี้ ราคาเขาไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ ผมก็อยากจะให้คุณเนี่ย ได้ลองมาเติมเต็มความฝันของคุณ นะครับ แล้วก็แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยผมขอเหมาเลยอันนี้ดีเลยนะฮะคุณก็เอาไปทั้ง3คันเนี่ย 250,000 นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจโทรมาเลย 081-519-8985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ 1999 081-314-2568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับมาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากวันนี้จะเป็นอะไรที่สั้นๆนะครับเหมือนเอามาโฆษณาเฉยๆนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ